การเคลื่อนไหวร่างกาย ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การเคลื่อนไหวร่างกายคืออะไร คือการเคลื่อนไหว หรือขยับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย การเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรืออาจจะเคลื่อนไหวโดยมีอุปกรณ์ประกอบ การเคลื่อนไหวร่างกายนั้นมี 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ จะเรียนเรื่องการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ 2 คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ ก็จะเป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ 3 การเคลื่อนไหวร่างกายแบบประกอบอุปกรณ์ จะเรียนเกี่ยวกับการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบประกอบอุปกรณ์ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เนี่ยจะเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายมาแล้ว ดังนั้น ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็จะเป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบต่างๆ เราก็จะมาเรียนในสัปดาห์ต่อๆไป เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เคลื่อนที่และอุปกรณ์ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ เช่น การบิดลำตัว การกระโดดตบ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ การเดินก้าวชิดก้าว การกระโดดเท้าคู่ไปข้างหน้า ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบมีอุปกรณ์ คือการขว้างบอล การขว้างของ การตีบอล หรือตีอุปกรณ์อื่นๆ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบมีอุปกรณ์ก็คือจะใช้อุปกรณ์ประกอบไปด้วยในการเคลื่อนไหว สรุปกิจกรรมของวันนี้คือ การเคลื่อนไหวร่างกายนั้นคือการขยับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเคลื่อนไหวร่างกายโดยมีอุปกรณ์ประกอบนั่นเอง เช่น การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การเดินต่อเท้า การขว้างบอล การโยนบอล เป็นต้น ในสัปดาห์หน้าจะเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ อาจจะใช้พื้นที่เล็กน้อยในการทำกิจกรรมในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ